พี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกวันนี้สำเร็จเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่โหต่อเสือกอยู่นี่ก็ อ่าพอดีจุไผอยู่นี่เลยสุมไผอยู่นี่เลยเนาะแต่ละคืนพี่น้องเอ้ย อ๋อสำเร็จเรียบร้อยบาดนี้เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ที่พักที่เซาของทางสาวต้าเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกบาดนี้ สำเร็จเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหม้องอยู่หม้องเซาที่พักที่เซาเพิ่นพี่น้องเอ้ยถือว่าสำเร็จแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าลมเย็นๆห่วยๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะครึ้มๆพี่น้องเอ้ย ป๊าโธ่เนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวเนาะหรืออยู่ฝั่งไทยต่างๆประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าเดินทางขึ้นมาทาง อ่าบ้านนาแพกเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะมามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนก็พอดีว่าอ่าสิเดินทางเข้าไปหาทาง อ่าสาวนางเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นไข้เป็นตัวบวมนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยว่าเอ้าก่อนสิขึ้นไปหาทางสาวนางเพิ่นเนาะก็สิมาแวะอ่าถามข่าวถามคราวทางสาวต้าเพิ่นก่อนก่อนสิขึ้นไปพอดีว่าทางแวะพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนสิเข้าไปหาทาง อ่าสาวนางเพิ่นเนาะพอดีว่าสิเข้าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีข่าวดีอ่าไปให้ไปแจ้งทางเพิ่นแหน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ อ่าสิเข้าไป อ่าเยี่ยมยามทางเพิ่นพร้อมเนาะทางสาวนางที่ว่าเพิ่นเป็นไข้ตัวบวมมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะหลายคู่หลายคนหลายท่านอ่าเพิ่นก็ อ่าคอมเมนต์กันเข้ามาหลายพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะว่าทางน้องเพิ่นนี่ อ่าบ่แม่นโรคบ่ขออนุญาตนำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่น อ่าโรคไตก็เป็นโรคตับเด้อว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่อ่าทางนี้ทางนั้นก็เดี๋ยวมื้อนี้เราสิเข้าไปหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ อ่าถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าทางบ่แซนเข้าไปเพิ่นได้เนาะ เพราะว่าทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่เพราะว่าต้องได้พา อ่าพาไปโรงหมอด่วนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าอาการเพิ่นตอนนี้น่ะตนโตก็บวมแรงพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิเข้าไปติดตามรับชมก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางบ่แสนให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะไปพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโธ่พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับที่ว่าทางบ่แสนขึ้นมามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นมาอัปเดตเบิ่งเฮือนเบิ่งซานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีกวันนี้สำเร็จเรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะป๊าดโธ่โหต่อเสือกอยู่นี่ก็ อ่าพอดีจุไผอยู่นี่เลยสุมไผอยู่นี่เลยเนาะแต่ละคืนพี่น้องเอ้ย อ๋อสำเร็จเรียบร้อยบาดนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อเนาะทางสาวต้าเนาะ
โดยสบายดี โดย
<laughs> อยู่กับไผเนาะนี่เนาะ
มื้อนี้อยู่ผู้เดียวผัวเพิ่นมื้อใส่โคม
อยู่ผู้เด อ๋ออยู่ผู้เดียวบ่
โดย
เออโดยโดยอ่ะขออนุญาตใช้ไมค์ก่อนเด้อเนาะอยู่ผู้เดียวถือว่า
โดย
สำเร็จเรียบร้อยเนาะเรือนชานพี่น้องเอ้ยอ่าโตแล้วแล้วมื้อใดก่อนนี่สาวต้า
โดย แล้วเมื่อวาน
แต่เมื่อวานนี่บ่
โดย
อ๋อสำเร็จเมื่อวานนี้เลย
โดย
อ๋อเพราะว่าก็เห็นหลายคู่หลายคนเพิ่นมาซอยเนาะ
โดย
<laughs> โดยโดยเอ้าอันนี้อ่าบ่แสนซื้อมาต้อนเด้อสาวต้าเด้อ
โดยขอบใจเด้อบ่าวแสนโดย
เป็นปลาปลาเผาเนาะ
โดย
<laughs> เออซื้อมาฝากมาต้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็คือเว้าแหละเนาะอ่าก็บ่ได้มีหยังดอกสาวต้าเอ้ยเนาะมา
โดย โดย
อ่าถามไถ่เบิ่งเรือนเบิ่งชานถือว่าแล้วเรียบร้อยเนาะบัดนี้
โดย
เอ่อเป็นไดฝันดีบ่
<laughs> บ่ได้ฝันหยังเลย
<laughs> บ่ได้ฝันหยังเลย
<laughs> โดย
เออนอนหลับคักปานหยังเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอย่าว่านอนอ่าเรือนใหม่ฝันดีเนาะ <laughs> คือว่ามีข่าวดีข่าวหยังมาทางบ่เตียงว่าซั่นข่าวดีเรื่องหยังอะน่ะ
โดยเพิ่นว่าให้เฮ็ดห้องน้ำเด้
อ๋อสิเฮ็ดห้องน้ำบ่
โดย
อ๋อโดยโดยอ่าคือตอนนี้ทางบ่เตียงเพิ่นขึ้นไปพุ่นน่ะว่าเนาะ
แม่น
เซโปนเนาะ
แม่น
เออเพิ่นขึ้นไปเซโปนพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ทันได้ลงมาผู้ใดเพิ่นกลับลงมาผู้ใดเนาะ
โดย
เอ่อห้องน้ำสิเฮ็ดอยู่หม้องใดน่ะสาวตา
น้องคิดว่าสิเฮ็ดอยู่หม้องหั้น
แถวนั้นบ่
หม้องที่น้องจูดขี้เหงื่อหั้นเด้
อ๋อหม้องหม้องแจทางนั้นเนาะ
แม่น
มันต้องอยู่ทางหลังบ้านเลยพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเฮ็ดห้องน้ำพอได้ใช้สะดวกสบายพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่าอ่าแถวนี้มันก็คือว่าแหละเนาะมีแต่เลินคนพี่น้องเอ้ยจักสิ
โดย
<laughs> สำคัญคือว่าแหละเนาะอ่าแนวสำคัญอีหลีเรื่องห้องน้ำอืมโดยโดยเรื่องห้องน้ำเนาะถือว่าอ่าเพิ่นสิดำเนินการให้เนาะ
สิ โดย โดย
เออแปลนบ่ได้แถวนี้บัดนี้เนาะ
โดยเพิ่น
ให้เจ้าของเพิ่นมาแล้วบ่บัดนี้
เพิ่นมาจูดเมื่อวานเพิ่นยังไปโรงเห็น
เออโอ้มาอยู่พร้อมกันเลยเนาะเพิ่นก็เนาะ
พอดีเพิ่นก็มาเว้น โดย
แต่ก่อนเพิ่นอยู่ไสซะสาวตา
แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่เรือนพ่อเฒ่าเพิ่นในในบ้านพู้น
อ๋ออยู่เรือนพ่อเฒ่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นแบบเป็นเขยคือกันบ่
โดย แม่นเป็นเขย
อ๋ออันอันดินนี่ดินไผเกาะที่ว่าชื่อนี่
ดินเพิ่นนี่แหละ
บ่อันเป็นพี่น้องกันกับเจ้าบ่หรือว่าแนวใด
ก็แบบคนรู้จักหั้นนะ
อืมเพิ่นรู้จักกัน
โดยคนในบ้านเด้
อ๋อคนในบ้านเองเนาะแต่ก่อนน่ะเพิ่นอยู่นำพ่อเฒ่าเนาะ
โดย แม่น
บัดนี้เพิ่นแบ่งขายขายที่แหละอ่าก็ได้เงินตัวนั้นน่ะสิสิมาปลูกเรือนอยู่พี้บัดนี้
โดย
อ๋อปกติเพิ่นก็ออกออกเรือนอยู่แม่นบ่เพิ่นก็เพิ่นอยู่ไปหลายคนบ่ในครอบครัวเพิ่นก็
ก็หลายเพิ่นก็
อืม
เพิ่นบัดแฮ่งลูกหลายบัด
อืมเราก็ต้องได้แยกออกมาเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใดอ่าพอแบบว่าแยกออกมาเนาะสร้างครอบสร้างครัวก็ออกมาว่าซั่นซะเนาะอืมอยู่กันหลายคนก็คือเว้าแหละพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้เพิ่นก็มาเอาเสาเอาหยังออกมาแล้วบัดนี้
โดย โดย
เอ่อเพิ่นเพิ่นบ่ได้นั่นบ่โพนนี่เพิ่นสิ
เพิ่นก็สิ
รุดอยู่บ่หรือว่าขุดออกบ่
ขุด ขุด เพิ่นก็สิเจือนลงเด้อ้ายแบบ
เอ่อ เจือนเจือนลงไปเฮ็ด
ตอแตนำมื้อนี้เพิ่นยังมากล
เอ่อแบบว่าแบบว่าเจือนลงแล้วก็ให้แบบเป็นพื้นถมพื้นเรือนเลยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่ทันได้มีพื้นมีไฟบัดนี้เนาะ
ยัง
เอ่อคำว่าไฟนี่ในกรณีเราต่อพื้นต่อไฟนี่มันแบบใดนี่เราต้องต่ออยู่ในบ้านเพิ่นบ่
ก็อันนี้น้องก็บ่รู้หรือว่าสิดึงแต่บ้านบ่แบบน้องโมเพิ่นก็ยังดึงมาแต่บ้านเด้
อืมโอ้ไกลเติบเลยพี่น้องเนาะ
แม่น
มีเสาใกล้แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มีอันอ่าหม้องหม้องเอ่อสายสายแยกเนาะ
บ่ โดย
เพราะว่ามันเป็นสายแรงสูงแต่ยังบ่ทันได้มีสายตัวนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
คันว่ามีฟืนมีไฟก็แม่นได้ต่อวัดอันแถวนี้เนี่ยคนแถวนี้เพิ่นเอาไฟใช้ซะ
เพิ่นก็ใช้หม้อเก็บแสงคือกัน
อ๋อแสดงว่ายังบ่ได้มีอ่าหม้องใดลงไฟแม่นบ่เรือนแต่ละหลังอยู่แถวนี้น่ะ
โดย มีแต่น้องโมแหละลง
อ๋อคือน้องหมู่อะเพิ่นเพิ่นมีทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะ
โดย
มีช่วยเข้ามาเพิ่นก็อ่าดึงดึงออกมาได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าอ่าสายไฟมันก็ยาวเติบอยู่เดะเนาะ
โดย
อืมแสดงว่ายากอยู่เดะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าหากต่อไปจั่งใดคันว่าต่อไปมันหลายหลังน่ะเพิ่นอาจสิเฮ็ดไฟหยังแยแยกให้อยู่บ่จักเนาะ
โดย
ลงไฟลงหยังไว้ให้อยู่บ่จักพี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็แถวนั้นเด้ซะบ่ได้มีคือกันบ่
เพิ่นก็บ่มี
โอ้แสดงว่าแถวนี้มันเป็นนาไปจักแต่กี้บ่
มันเป็นโคกแต่กี้โดย
เป็นโคกเป็นเป็นหิมไร่นาซี้เนาะ
เป็นป่าแม่น
อ่ามันคือว่าเข้าบ้านก็ต้องได้เข้าไปบ้านอีกเนาะ
โดย
อืมอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปในหมู่บ้านอีกคันบัดนี้ผู้ใดต่อไปคันว่าเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เพิ่นก็สิได้อยู่ดอกเนาะอันนี้ก็พอได้อ่าแต่ใช้อันอ่าแนวเก็บแสงท่าก่อนเนาะ
โดย โดย
เอ่อโดยโดยก็หาใช้ไฟโซล่าร์ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าคันว่าเราซื้อเป็นชุดแบบนั้นก็ได้อยู่เดะเนาะแบบว่าหม้อไฟแล้วก็กับแบบมันมันจะมีแผงใหญ่ๆอะนะก็ทนเติบอยู่สำหรับที่เราสากฟืนสากไฟใช้ทั่วไปนี่ก็โอเคอยู่ก็พอได้อยู่อ่ามันก็ชุดหนึ่งก็ประมาณอ่าชุดละหมื่นก็มีหมื่นปลายหรือว่าสองหมื่นอิงตาม
โดย โดย โดย
อิงตามอันนั้นอันนี้ก็คือว่าอยากสากฟืนสากไฟก็ต้องได้เข้าไปในบ้านพู้นเนาะ
โดย
อืมมีไผแหน่เข้ามามื้อนี้หลายคนอยู่บ่
โดย หลายคนอยู่
เอ่ อหลายผู้หลายคนเนาะ
โดย
มาเยี่ยมมายามพี่น้องเอ้ยเนาะก็เอาดีใจเนาะสาวต้าใครกลัวบ่มีผู้มาหาเด้เนาะ
โดย แม่น <chuckles>
<laughs> <laughs> หลายผู้หลายคนเพิ่นก็อยากมาหาพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเบิ่ง
โดย
มาแสดงความดีใจนำเนาะอ่าคือทางอ่าทางทีมงานบ่เตียงเพิ่นบ่ได้มาบ่ช่วงนี้
เพิ่นขึ้นเซโปน
ขึ้นขึ้นเบิดทุกคนได้บ่เนาะ
โดย
คือของเฮิมก็ขึ้นเนาะ
โดย
อ่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นไดน้องก๊อกโอเคแล้วบ่บัดนี้ใส่แล้วบ่น้ำบัดนี้
โดย ใส่แล้ว
อืมใส่แล้วเนาะ
โดย
คือว่ามันหักบ่มันเป็นจั่งใดคือหักน่ะ
แม่นเมื่อวานนี้
<laughs>
เขาอ้ายนำเด้เพิ่นมาแล้วเพิ่นไปยอมเบิ่งหั้นนะบ่ทันได้ยอมซ้ำเพิ่นจับแล้วก็มันหักเด้แล้วเพิ่นก็เมือนำช่างเด้มาแปลงให้
อ๋อ โดย อ๋อ <laughs> ลงเลยบ่
แม่น <chuckles>
เอออ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่คันคันว่าเราจับแบบจับแบบบ่ระวังมันอยากหักเดะคันจับเราจับข้างเดียวก็อยากหักอา
แม่น เพิ่นก็กำลังไปจับว่ะ
อา
แต่เช้าน่ะเพิ่นก็ยอมแล้ว
อ๋อ
แล้วบัดนี้แดดๆแล้วเพิ่นยังบ่ทันเมือหั้นนะแล้วเพิ่นไปโยสิยอมอีกว่ะ
<laughs> อาๆ อา
พอดีหัก เพิ่นก็เมือนำช่างเด้มาแปลง
<laughs> เออคันว่าคันว่าแบบคือคันคือทางทางอันอ่าบ่บ่นุ่นบ่ชื่อเพิ่นน่ะผัวเจ้าชื่อชื่อนุ่นบ่
เว้านุ่ม
เออชื่อนุ่มเนาะ
โดย
อ่าคันคือว่าแบบเราบ่อยากสูบแบบซี้อะนะเฮ็ดเฮ็ดไม้เฮ็ดไม้แบบคันโยกเอาน่ะมันมันก็สิบ่อยากหักไวปานใดแบบนั้นน่ะ
โดย
แล้วเรานี่หลักไว้สิเราเราตั้งหลักหนึ่งเนาะตามที่บ่แสนเคยเฮ็ดอยู่นำนานะแต่แบบนี้น่ะมันสิสินานหักกว่าก็คือว่าอยากเฮ็ดแบบนี้นะแต่ว่าบ่แสนสิแนะนำซื่อๆเนาะ
โดย โดย โดย
นั่นคือว่าอยากเฮ็ดนั่นนะอ่าก็คือบ่อยากเฮ็ดแล้วก็แล้วแต่ทางทางทางสาวต้าเนาะเราเราผ่าเนาะผ่าคือผ่าหม้องนี้นะเป็นง่ามแล้วก็เจาะรูแล้วก็เอาน็อตมาใส่แล้วก็สิมีอันมันสิมีอันคันโยกอีกอันหนึ่งไม้อะเจาะใส่กันแล้วก็
โดย โดย อืม โดย
เราก็เจาะเข้าไปแล้วก็ก็โอเคอยู่มันก็ใช้มันก็โดนอยู่อะนะ
โดย
มันสิโดนกว่าเพราะว่าเราบ่ได้ไปจับตัวนั้นเด้เรามีแต่จับอันหางหางคันโยกจับนี่เคยเห็นอยู่บ่
อืม ก็ บ่เคย <chuckles>
<laughs> เออยังบ่เคยเห็นปานใดเนาะ
โดย
แสดงว่าในบ้านนี่ก็บ่ได้มีส่วนหลายเพิ่นเจาะก็มีแต่แบบใช้ไดได้บ่
แม่น
เออ
ส่วนหลายเพิ่นเจาะแล้วเพิ่นใส่ไดโลด
บ่ค่อยได้มีคันโยกเนาะ
โดย
อืมก็คือคือทางนี้บัดบ่มีไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
บ่มีไฟฟ้าบัดบัดก็คือว่าเราสิเจาะใช้ไดบัดมันก็ต้องอ่าคันว่าใช้แผงนี่สองแผงพู้นใดจั่งสิพอหรือว่าแผงหนึ่งคันแผงใหญ่อีหลีก็ใช้ได้ใจด่วนนะแต่ว่าก็เอาใช้แบบนี้ไปก่อนเนาะ
โดย โดย
อ่าพอได้โยกได้หยังไปก่อนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยให้ใครกว่าเราแบบบ่มีน้ำใช้เนาะ
โดย
อ่าทางน้องหมู่เพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้บ่ลงมาบ่
มามื้อเช้านี้เพิ่นมากล
อืมเพิ่นอยู่เรือนอยู่บ่
ตอซอยโดยอยู่
เออพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีแหล้วมาอยู่ใกล้กันเลยบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้สิได้มาเฮ็ดหม้องอยู่หม้องเซาใหม่ขึ้นเลยเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่นำพ่อเฒ่าว่าซั่นเนาะ
โดย
กำลังเฮ็ดเรือนแนมไปทางใดกำลังเฮ็ดกำลังหยังเนาะ
โดย
เรือน อืมน้องน้ำหวานเพิ่นก็ไปโรงเรียนพุ่นเด้อมื้อนี้เนาะ
แม่น
อ๋อ
อยู่แต่แม่เพิ่น
โดยโดยอ่าทางน้องต้าเพิ่นก็คือว่าเริ่มแบบอ่ามื้อนั้นที่ว่าบ่แซนมื้อนั้นเว้ามื้อนั้นน่ะยากมื้อนั้นน่ะคือความหมายก็คือแบบว่าทางสาวต้าเพิ่นท้องเริ่มใหญ่แล้วก็อ่าอยู่ยากหั้นแหละนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
<laughs> เพราะว่าท้องเรามันใหญ่ขึ้นไปเราก็เริ่มไปยากมายากเลยเนาะ
โดย
เอ่อแต่ว่าก็เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังหรอกพี่น้องเอ้ยทีนี้ก็เนาะต่อไปก็เอ่อลักลักหัวกับทั้งน้องเพิ่นฝังเนาะทั้งบ่าวบ่าวหนุ่มเพิ่นฝังพี่น้องเอ้ย
โดย ผังมื้อเช้านี้เด้
เอ่อแปลนเบิดแล้วเด้บัดนี้เนาะ
โดย
เอ่อมาอยู่คราวเดียวพี่น้องเอ้ยแปลนเติดเลย
โดย
<laughs> อ่าบ่ได้เฮ็ดประตูใช่บ่หรือว่าเฮ็ดแบบซี้เลยบ่
บ่ เฮ็ดแบบซี้เลย
เปิดโล่งเลยเนาะ
โดย
เออเปิดโล่งเปิดโล่งเปิดเทินเลยพี่น้องเอ้ย
แต่คันไดว่าเพิ่นไปเฮ็ดผิดเมื่อวาน
ฮะ
ทางผัวน้อง โห คันไดหั้นเด้
เฮ็ดผิดแบบใดอะน่ะ
แบบหัวมันต่ำโพดอ้าย แบบเวลาลงแล้วอยากลืมหั้นนะน้องค่ะ อยากลืมจับหั้นนะ
อ๋อ
เพิ่นไปตัดสั้นโพด
เออที่ว่าตัวยาวๆนั่นบ่
แม่น
ปกติกันเราเวลาเราลงน่ะเราเราสิจับอันนั้นเนาะ
แม่นโดย
เออเออไปลงว่าบางเทื่อไปก้มจับห่วยเนาะ
แม่น
<laughs> ลงไปทางลัดบ่แฮงเด้ <laughs> ต่อบ่
ยังสิให้เพิ่นต่ออีกเดะ ต่อแล้วบัด บัดลงแล้วก็อยากลืมน้องหั้นแบบเคยจับแล้วนะ
อาแต่ก่อนมันยาวบ่
ลงแล้วเคยจับหัวคันไดเด้ แม่น
อาๆแต่ก่อนมันยาวพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเอาก็ดีใจนำบัดนี้ถือว่าได้ออกมาอยู่ที่เราเองแล้วสบายใจขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เนาะสาวต้า
โดย
แต่ก่อนนี่ก็ยังคะนิ่งอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเรื่องอ่าเป็นห่วงเรื่องเวลาตอนคลอดหั้นนะเนาะ
โดย
ย้านไปโรงหมอโรงหมอบ่ทันหรือว่าย้านคลอดใส่ที่เพิ่นบัดนี้ก็คือสิก็ว่าคลอดอยู่นี่ก็คือสิบ่ได้เสียหยังได้ล่ะวะเนาะ
โดย <chuckles> บ่ได้เสียแล้วบัดนี้
<laughs> เออเป็นที่เป็นทางเราเองแล้วเด้เนาะก็มีแต่ว่าถ้ารอลุ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิได้มื้อใดอ่าก็คงอยู่บ้านนี่บ่คันคือว่าคลอดอยู่โรงหมอก็อยู่ในบ้านบ่หรือว่าต้องลงไปสวรรค์พู้น
อยู่ในบ้านนี่ สุขศาลาในบ้านเด้
เออเพิ่นมีมีสุขศาลาอยู่แม่นบ่
โดย
อ๋ออันใดก็มีสุขศาลาอยู่คันคือว่าเราอ่าเรื่องคลอดหลอกคลอดลูกนี่ได้แม่นบ่ไปหาไปนี่ก็ได้แม่นบ่
ได้
อ่าคันว่าเป็นพวกแบบเรื่องแบบผ่าตัดไปหยังนี่ก็
บ่ได้
มันต้องส่งลงแขวงเนาะ
โดย
อืม
ถ้าว่าเราไปคลอดอยู่หั้นแบบว่าเพิ่นแบบกะว่ามันยากอีหลีแล้วเพิ่นก็ส่งไปเมืองหั้นนะ
อืมเพิ่นก็เบิ่งอาการของเราก่อนเนาะ
โดย
อาโดยๆเอาจั่งใดก็ขอให้ปลอดภัยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งแม่ทั้งลูก
โดย
ถ้าลุ้นเบิ่งบัดเพิ่นคลอดลูกพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิกันมาเยี่ยมมายามอยู่ <laughs> คือตอนนี้ก็เอาเราอยู่นี่ไปก่อนเนาะ ส่ำเราหาได้หาหยังก็ค่อยเก็บค่อยหยังไปคือว่าอยากได้เรือนแบบ
โดย
อ่าคือแบบทรงบ่ดอกบ่เดินซั้นนะเราก็ค่อยเก็บค่อยหยังไปเนาะเรามีเงินมีคำเราก็จั่งค่อยซื้อมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
<laughs> ค่อยเก็บค่อยออมไป อาโธ่เนาะก็ทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เพิ่นก็ถือว่าช่วยมาหลายอยู่เดะเนาะเรื่องที่ดินนี่ก็หลายคนสมทบกันเข้ามาบ่ล่ะตะ
โดย แม่น โดย
อืมโดยโดยเสียงแมงจั่นก็ร้องแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
<laughs> นอนกลางคืนบ่ฮ้อนบ่โทบ่ล่ะตะ
ร้อนบ่เว้า
อาโธ่มันมีพัดลม
นอน นอนอยู่ตารางก่อนจั่งได้ขึ้นเทิง
อืมถ้าแบบ
มันร้อนเด้
ถ้าแบบช่วงอ่าดึกๆแหน่เนาะ
โดย
ช่วงอากาศเย็นอะเมื่อคืนนี้ไคแหน่อยู่เดะเมื่อคืนนี้อะมันอยากอากาศเย็นแหน่หน่อยหนึ่งเมื่อคืนนี้น่ะแต่ว่าแต่ว่ามื้อนี้ก็จักจั่งใดแหล้วพี่น้องเนาะพังเบิ่งตอนสายๆเนาะ
โดย โดย โดย
อากาศมันแบบว่าบ่ค่อยอันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ยคือจั่งฝนสิตกนั่นแหละมื้ออั่นมื้อเช้านี้น่ะแต่ว่าแล้วบัดแลดมาคือเก่าเนาะ
แม่น
<laughs> เอออยากให้เพิ่นตกอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะพอได้อ่าชุ่มเย็นแหน่เนาะ
โดย
ตอนนี้ก็เป็นเดือนสงกรานต์แล้วเด้พี่น้องเอ้ยใกล้แล้วเนาะ
โดย
<laughs> จักว่าสิม่วนใส่สงกรานต์นี้เลยบ่จักเนาะ
โดย
<laughs> จักว่าสิใส่สงกรานต์นี้เลยบ่จักสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออแต่เก่าบ่ช่วงสงกรานต์ก็เคยไปหั้นไปนี่อยู่บ่เคยไปเล่นไปหยังอยู่บ่
ก็เคยไป
เล่นนำบ้านเราหยังเรานี่แหละเนาะ
โดย
เออเล่นนำบ้านนำหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยทางยากบ่
โดย
<laughs>
<laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาก็เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่ามามื้อนี้ก็บัดอันนี้เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังซะอันนี้สาวต้าเพิ่นสิเฮ็ดรั้วบ่หรือว่า
เฮ็ดลักหั้ว อันนี้สิเฮ็ดตอกกระเบยออกเด้
อืม อ๋อสิสิก่ออันนี้ออกมาพร้อมบ่
โดย
เออสิก่อเทิบออกมาอีกเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่ายังบ่รู้ว่ามื้อใดสิสิได้เฮ็ดเนาะ
โดย เพราะว่าทางผู้ก็ยังเราไปไปกวาดให้เพิ่น
อืม อันนั้นม่วงๆอันนั้นบ่
โดย
เออ
พื้นก็ยังบ่แก่มา
อ๋อยังยังเครื่องยังบ่ทันได้เบิดคักบ่อยู่หั้นน่ะ
ยังแต่พื้น
อ๋อยังพื้นกับไปเก็บกวาดให้เพิ่นน่ะบ่
โดย
อืมยังบ่ได้แก้มาเนาะ
โดย
เอารถเอารถไถไผแก้มาหาเพิ่นบ่
หาเพิ่น
อ๋อที่ได้เป็นหม้องครัวนี่เนาะ <laughs> หม้องครัวหม้องหยังเพิ่นอันนั้นแหละว่าเวลาเราอยู่ฟืนอยู่ไฟก็นี่แหละเนาะ
โดย
เออเตียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเออเตียงที่ว่าเตียงแคร่นะว่าแล้วก็ ไผซั้นน่ะ นี่บ่เจ้าของที่เพิ่นน่ะ
ลุง บ่ลุงเด้
ลุงบ่
อ้ายของเฒ่าหนุ่มนี่
เออ ของอ้ายเพิ่น
โดย
เออ เพิ่นสิไปไสซั้นนี่
เพิ่นมาแกะไม้
อืม แก่ไม้นี่บ่ ไม้นี่บ่
แม่
ไม้ท่อนนี่บ่
โดย โดย
เออ โดยโดย เออ ไปใส่ให้เตาบ่ซั้นตะ
ฮะ
เพิ่นเพิ่นเอาไปใส่เตาบ่
แม่น
อืม
เพิ่นขอแล้วให้เพิ่น
อ๋อ โดย เพราะว่าตัวน้อยตัวหยังมันเราก็เอาไว้เฮ็ดพื้นได้เด้เนาะ
โดย
เอาไว้เฮ็ดพื้นแล้วก็เอาไว้เฮ็ดรั้วก็นั่นนั่นเด้พี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า อ่า เอาเด้อสาวต้าเด้อ จั่งใดก็ขอให้เนาะ
โดย
อ่า อยู่ดีมีแรงบัดคลอดลูกคลอดเต้าก็ให้ อ่า ปลอดภัยเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเด้อเนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาบัดนี้เด้อ
โดย
<laughs> เอาเท่านั้นแหละเด้อสาวต้าเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะสบายดี
โดยสบายดีเด้อ มื้อสักโคมเด้
มาสักโคมว่าซั่นเนาะ เออ
มื้อสักโคมสักโทรศัพท์
บ่มีผู้ย่อย่อไม้ช่วยบ่ <laughs> อืม แต่ว่าท่าเพิ่นมาก่อนบ่
เออมันมาจังมาเอา
ใหญ่เดะเนาะ มันบ่ได้น้อยเดะพี่น้องเอ้ย
แม่ ใหญ่เติบเด้
เออ สองคนนี่ยังบ่อยากขึ้นอยู่เดะนี่
บ่ขึ้น
<laughs> สองคนนี่ยังบ่อยากขึ้นอยู่เดะพี่น้องมันท่อนเหง้าจำเนาะ อาว่าสิเอาขึ้นได้ใดอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ นี่เด้พี่น้องเอ้ยใหญ่ท่อนบักใหญ่บักใหญ่ โอ้มีป้ายเด้รถไถเพิ่นนี่เนาะ อ๋อคักอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะถือว่าสำเร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนเพิ่น อืมขึ้นอยู่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าก็ถือก็หลายคู่หลายคนนั่นแหละเฮ็ดช่วยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ ก็พอได้อยู่ได้เซาไปก่อนเพิ่นก็ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม เนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ย อ่า <sighs> ไปว่าเป็นไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวอ่าจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะต้องกราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะอ่าช่องบ่แสนพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอบคุญขอบคุณที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาโดยตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้ทุกท่านเนาะปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านอ่าสุริอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแต่ อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอ่าเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อเนาะ อ่าทุกเส้นทางพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ทางบ่แสนขอลาแล้วพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็สิได้เดินทางขึ้นไปหาทางสาวนางเพิ่นพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ขอลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ